สวยเข้าบ้านนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ดูนะคะ เดินเร็วมากนะคะ วันนี้สวยมากนะคะ ดูโมแฮนะคะ แต่งหน้าแต่งตานะคะ เดินเข้าหมู่บ้านนะคะ น่ารักนะคะ ดูนะคะ แม่แม่ดูได้นะคะ วันนี้โมแฮ
เอาเขาให้ลาวกินได้
สวยมากนะคะ
มาเด้เลยยายนี่เลยจ้าขอบคุณจ้า
เอาเขาให้ลาวกิน
แม่แม่ใจดีนะคะ
ย่ามบ่เห็นเลยนั่นยาย
เอ้ย
เด้มายืนมา
เอ้ย
อู้
เอาแต่ลูกนั่นล่ะ
ดูนะคะ
บ่เห็น
แมวให้กินอีกก่อน
โมแฮนะคะ
แม่
กินข้าวนะคะ
แม่
มันห่อนอยู่ดิแม่ก็ตาย
ขอบคุณจ้านี่สวย
ข้าวโมแฮกินข้าวนะคะ
จ้า
โอ้ ยแม่เลยต้องปวดแขน
เออ
จะท่วมแขนสาธุ
เดินไปแล้วนะคะ
เอาไก่ไว้ยายกินแล้วบอกหวัดดีก็หวัดดี
ขอบคุณจ้ามาเลยดีเลย
ดูนะคะ
หวัดดีงามงาม
มาจับถุงให้ยังดอก
ดีได้บ่
แม่แม่นะคะ เอาข้าวเหนียวให้โมแฮกินนะคะดูนะ
หวัดดีงามงามยาย
กลัวนะคะ แม่แม่กลัวนะคะ กลัวน้องโมแฮนะคะ
คุณจ้าสวยจ้าสวยจ้า
วันนี้นะคะ ก็ไปแล้วนะคะ แม่ควรก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับโมแฮด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ